น้องเขียนเป็นจะมุ้ยแค่เลย
ไม่สวยต้องเขียนใหม่เอาเลยค่ะ
ไม่มีน้ำตาไว้สิ
ไหน
แน่แน่แน่
เอาเลยค่ะเขียนกันบ้านทำกันบ้านก่อนค่ะ
หนึ่งที่หนึ่งก่อน คาปูชิน่า
โอเคเก่งมาก
มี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 
ทำกันบ้านค่ะ
กาปูกาบูกาบูกิโนอัสซาซิโน
ทำกันบ้านค่ะ
ตรงนี้ มีอะไรโดนบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค
เขียนได้ดี
มีแต่คาปูชิน่า
เอาเร็วๆลูก
มีมีมี ทุ่งทุ่งทุ่งซาฟู ทุ่งทุ่งทุ่งซาฟู
เอาอีกหนึ่งบรรทัดค่ะ
อุ้ย กาบูอาซาซิโนอาซาซินต้องมีผมด้วยเนี่ย
โอเค
เนี่ย
โอเคค่ะ
คาปูชิน่า
ตรงเส้นนะ
มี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 
สวยมากโอเค
คาปูชิน่า มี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 
เอาเร็วๆ เอาตรงนี้ เอาเร็วๆ
กาบูกีบูกีบูกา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 บู
เขียนตรงเส้นเขียนช้าๆสวยงาม
กาบูกาบูตินาซาซิโน ลูกของกาบูกาบูกาบู
ตัวอะไรอ่ะตุงตุงอ่ะ
ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮู กาบูกา
ไม่เอาไม่สวยลบเขียนใหม่
กาบูเอ้ยเขียนตัวเล็กๆเขียนตัวเล็กๆชิโร่
ลบเขียนใหม่
คาปูชิน่าเขียนแบบนี้ นะแล้วแบบนี้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเขียน
ก็ได้ง่าย กาปูชิน่า
อ่า โอเคเอาเร็วรีบเขียน
มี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  ไม่เห็นมีคนเลย
โอเคค่ะ ไม่เคาะไม่เคาะ
แล้ว คาปูชิน่า มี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  ไปตรงไหน
ลบเขียนใหม่ลบเขียนใหม่ไม่สวย
จะ คาปู ชิน่าอุ้ย
ทำให้ดีเร็วๆทำให้ดี
เกือบจะ ไม่ ตัวเองอยู่ที่
ลบตรงนี้ก่อนลบตรงนี้ก่อนนี้เขียนใหม่ไม่สวยน้องอย่าตวัดอย่างนั้นนะลูก ตรงเส้นนะเอาตรงเส้นค่ะ เห็นตรงเส้นนะจับดินสอดีๆ
คาปูชิน่า
เอาเร็วๆอีกบรรทัดเดียวจะเสร็จแล้วเร็วๆ
หนูเขียนอะไรก่อน
เขียนนี้เสร็จก่อนค่ะแล้วก็ไปหน้านู้นค่ะลูกมีสีหน้านะ
ทำไมต้องมี สีหน้าหนึ่งสองแล้วก็สามอยู่ข้างล่างสามอยู่ข้างล่าง
ค่ะ โอเคเอานี่ก่อน
ดี ทุกหน้าเลยเหรอทุกหน้า
ไม่ทุกหน้าค่ะมีแค่สีหน้าค่ะ เอา
เนี่ย
อีกด้านนั้นด้วยค่ะเอาจะส่งตัวสุดท้ายแล้วเร็วๆ
นั่น หนูอยากเอาสองตัว
นี่สองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเขาเขียนได้ไหม
น้องต้อง นี่ให้มันตรงเส้นด้วยไม่ตรงเส้นนะเอามันตรงเส้นสวยๆโอเค
อยากวาง
เอา F ด้วย
นี่ไงพอแบบนี้ก็ได้ยังได้ หนูจำได้
สวยๆนะคะสองขีดหนึ่งสองโอเค
กระบู สอง สาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สอง
สา
สามโอเคค่ะเก่งมาก
ม หกห้า
หนึ่ง สอง ขีด
หก เจ็ด แป
ขีดลงตรงเส้นนะคะเอาขอตรง้เส้นนะ
ด เกา 10 11 12 13
ขีดตรงเส้นค่ะลูก
14 15 16 17
ช้าๆตรงเส้น
18 19ก็ช้าๆแล้วไง
เอาเราจะเสร็จแล้ว เอาเร็วค่ะอีกหนึ่งบรรทัดค่ะ
อย่าแม่ไปทุ่งทุ่งทุ่ง
โอเคเอาอีกหนึ่งบรรทัดค่ะ
เริ่มเป็นกาบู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 กาซิโนอัสซิโน กาบูกาบู เดี๋ยวแม่ไปทุ่ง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 ไม้นะ ไม้เนี่ย ทุ่งทุ่งทุ่ง
เอออ่ะ
ตุ้งตุ้งตาพี่
นี่ตัวอะไร
แม่
F
แม่ต้องทำอะไร
ทำอะไรคะ
ทุ่งทุ่งเลย
โอเคอ่ะอีกหนึ่งตัวค่ะ มียังไม่ชัดเลยค่ะเอาใหม่ลูก ขีดตรงเส้นชัดๆสวยๆขีดตรงๆสวยๆ
นี่นะจ๊ะพุชชินะ มี
เอา F ตัวเล็กตรงเส้นนะขีดจากข้างบนลูกมาจากข้างบนค่ะฟังแม่มาจากข้างบนแบบนี้ค่ะ โอเคแล้วก็ขีด
อย่างนี้ป๊าป๊าสอนอย่างนี้
ไม่ต้องเอาขึ้นมาแบบนั้น
ป๊าป๊าต้องขึ้นด้วย ป๊าป๊าสอนแล้วมันต้องขึ้นก่อนมันนี้เห็นไหม
อ่าได้ค่ะโอเคลูก
มันจะยากไหม
อ่าโอเคค่ะ ตรงเส้นนะสวยๆนะ
เห็นไหมไม่ต้องยกมือ
แล้วมันแค่เขียนลงผิดค่ะเอาจากข้างบนมาข้างล่างลูก
นะกับปุ ชิ
โอเคแล้วก็ขีดตรงกลางเลยค่ะไม่ต้องลากขึ้นมาแล้ว
ป๊าป๊าสอนหนูต้องขึ้น
ป๊าป๊าสอนยังไง F เขียนยังไง
นี้
แล้วก็ยกมือได้ค่ะแล้วก็มาขีดตรงนี้
มัน
นี่น้องดูตรงนี้ค่ะหนึ่งแล้วก็สองค่ะเห็นไหม
ต้อง ไม่มันไม่ต้องมันต้องยกมัน
มันคนละตัวกันลูกมันคนละตัวกั้น
อย่างนี
เอาเขียนเลย ไม่เล่นน้ำลายมันสกปรก เขียนจากข้างบนค่ะเขียนจากข้างบน
และตัด ชี
เขียนจากข้างบนเขียนจากข้างบนมาข้างล่างลูก ใช่แบบนั้นค่ะ นี่คือตัว F เขียนจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็ขีดตรงกลางค่ะนิดนึง
ข้างบนด้วย
ไม่ต้องลากลงมาจากข้างบน
ป๊าป๊าสอนหนู ป๊าป๊าสอนหนูให้เขียน
มันคนละตัวกันนั่นคือตัว B ตัว B คือไม่ต้องยกมือไงคะ
มันต้องยก
เขียนจากข้างบนมาข้างล่าง ถูกต้องค่ะแบบนี้ค่ะถูกแล้วถ้า B ไม่ต้องยกมือแต่ F ต้องยกไม่เคาะถ้า F เราต้องยกมือขึ้นไง ผิดค่ะจากข้างบนค่ะ เอาขาลง
ไม่เจ็บ
เขียนให้ดีๆตัวสุดท้ายแล้วเขียนดีๆ อีกหน้าหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว ป๊าบอกว่าค่อยเขียนพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
ไหนแม่ดูก่อนแม่ตรวจก่อนถูกไหมสวยไหมระบายสีไหม
ไม่ ครูบอกว่าห้าม
เอาแม่ดูก่อนแม่ดูก่อน
ไป บ๊ายบาย